รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งนะครับจัดทรงเนี่ยสวยกว่าที่รีวิวไปคันที่กลับมาพบกับผมนะครับเซลเอิร์นครับอีกหนึ่งคันนะครับกับการตกแต่งนะครับสีเทา
สวัสดีครับแล้ว
Nardo Grey นะครับแต่คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งในรุ่น Wildtrak นะครับไฟหน้าตัวท็อปนะครับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อแม็กนะครับตัวนี้จัดทรงนะครับ wrap เก็บกระทั่งราวหลังคานะครับเดี๋ยวเซลเอิร์นจะพาไปดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับตกแต่งแบบนี้นะครับทีเด็ดเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปที่แล้วนะครับว่าเจ๋งแล้วนะครับคันนี้นะครับเจ๋งกว่าครับไปดูกันครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนตัวกระจังด้านหน้านะครับเปลี่ยนเป็นกระจังทรงยอดฮิตฟอนต์ Ford นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำเงาทั้งสเต็ปเลยนะครับสีเทา Nardo Grey นะครับคันนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับอะคริลิกนะครับเราจับย้ายนะครับในฝากระโปรงเดิมนะครับมาทับเจ้าตัวสติกเกอร์สีเทา Nardo Grey ตัวนี้ตัดกับดำด้านนะครับสวยๆดุๆโหดๆไปเลยนะครับไฟหน้ารูปแบบเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับใส่ชุดครอบไฟให้นะครับลูกแก้วทำงานแบบเต็มระบบนะครับเราทำการนะครับ wrap นะครับเก็บสีโคมนะครับให้ออกสี smoke นะครับต้องบอกเลยตัวนี้นะครับสวยแบบลงตัวนะครับหน้านี่เหมือนใส่หน้ากากเลยนะครับตัวนี้สวยจริงๆนะครับชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับชุดสเกิร์ตเป็นชุดสเกิร์ต Victor ตัว วี สอง นะครับงานนี้ติดสติกเกอร์ให้นะครับด้านล่างเป็นตัว Victor นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราทำสีนะครับเป็นเทา Nardo Grey นะครับแล้วก็กาดด้านหน้านะครับของชุดหน้า Victor เลยนะครับอันนี้ทำเป็นดำเงานะครับให้รถเนี่ยออกสี two-tone นะครับสีเทา Nardo Grey ตัดด้วยสีดำเงานะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์แบบตรงรุ่นของลูกค้านะครับขยับมาที่ด้านข้างนะครับรถคันนี้เราใส่ซุ้มล้อนะครับขนาดใหญ่ซุ้มล้อตัวนี้นะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเป็นงานบั้งทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อนะครับเราใส่ซีลนะครับกันนะครับตัว body กับตัวซุ้มล้อเนี่ยสีกันนะครับอันนี้ใส่ซีลยางให้ด้วยนะครับตรงรุ่นของเขาเลยนะครับขยับมาที่ด้านล่างอีกนิดนึงนะครับคันนี้นะครับตรงรุ่นนะครับแล้วก็สวยนะครับใส่ล้อแม็กเวกนะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าก้านเนี่ยมีความบางนะครับแล้วก็จับยัดปั๊มเบรกนะครับตัวนี้เป็น Brembo Panamera นะครับ fitting จัดลงตัวนะครับสี่ร้อยสิบมิลนะครับลงตัวสวยจัดลงตัวจริงๆนะครับสำหรับสเต็ปตัวนี้นะครับยางนะครับเราเลือกใช้นะครับยางเป็นโตโยต้านะครับตัวนี้อยากได้ความเงียบนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับตัวนี้เราเลือกเป็น เอ ที นะครับสเต็ปนุ่มเงียบนะครับแต่ยังได้ความโหดอยู่นะครับในสเต็ปทรงตัวนี้นะครับเห็นสเต็ปรถสวยๆแบบนี้นะครับเราใส่ชุดโหลด Profender ตรงรุ่นของตัว Everest เขาเลยนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนโช้คสี่ต้นนะครับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่เปลี่ยนปีกนกนะครับลูกหมากกันโคลงจัดให้เต็มนะครับจัดสเต็ปทรงรถนะครับห้านิ้วนะครับสอดเข้าไปนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทรงกำลังสวยนะครับแล้วก็ fitting ตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยนะครับได้ความหล่อได้ความสวยนะครับยึดเกาะถนนนะครับแล้วได้ความนุ่มนวลมากกว่าตัวสเต็ปของตัวโช้คเดิมอีกนะครับตัวนี้หลังคาด้านบนนะครับเรา wrap เก็บหลังคาด้านบนนะครับโซนกลางอย่างเดียวเลยนะครับ wrap เก็บเป็นดำเงานะครับเราหลังคานะครับตัวนี้เป็นทรงยกเพราะว่าเป็น Wildtrak นะครับเรา wrap ให้ด้วยนะครับเก็บเป็นดำเงานะครับลาดยาวมาจนถึงปีกด้านหลังนะครับที่เป็นตัวสปอยเลอร์ของตัวชุดสเกิร์ต Victor นะครับอันนี้เราไม่แบ่งโซนนะครับเรา wrap เก็บเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เฉดต้องการแค่สองสเต็ปนะครับก็คือดำเงาตัดด้วย Nardo Grey นะครับอันนี้ลงตัวจริงๆนะครับ คาดท้ายนะครับรายละเอียดของตัวคาดท้ายเนี่ยใส่เป็นตัวคาดท้าย แอล อี ดี นะครับเบรกติดแดงถอยติดขาวนะครับแล้วก็ wrap เก็บโคม smoke ของตัว Tailing Light เขาด้วยนะครับอันนี้นะครับให้เฉดไฟที่สวยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูต้องบอกเลยนะครับว่าสเต็ปของไฟเรา wrap ไปแล้วนะครับอันนี้ให้แสงที่สวยเหมือนเดิมนะครับไม่ทำให้ท้ายเนี่ยดูมืดนะครับแต่เวลาเราวิ่งกลางวันนะครับความเท่ดุดันเนี่ยยังคงมีเหมือนเดิมนะครับขยับมาที่ด้านล่างนะครับก็เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับตรงรุ่นของเขานะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นท่อทรงเลขแปดนะครับแล้วก็ให้เปลือยนะครับตัวโลหะไว้นะครับให้มีความพรีเมียมนะครับไม่เก็บจนหมดนะครับแล้วก็เส้นคาดกลางเป็นดำเงานะครับและสีตรงรุ่นนะครับ Nardo Grey นะครับแล้วก็ทีเด็ดของเขานะครับท่อ เอส เค เอส ปลายคาร์บอนนะครับตรงรุ่นสเต็ปพักกลางแล้วก็มีปลายนะครับเดซิเบลไม่เกิน แปดสิบห้า นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยตรงรุ่นนะครับและเสียงไม่ดังตำรวจไม่จับอันนี้ต้องบอกเลยทีเด็ดจริงๆนะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งนะครับจัดทรงเนี่ยสวยกว่าที่รีวิวไปคันที่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าคันที่แล้วไม่สวยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เขาครบเครื่องจริงๆนะครับมาที่ด้านท้ายนะครับตัวนี้ล้อหลังท้ายนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็จัดทรงตัวปั๊มเบรกตรงรุ่นแบบด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กอินเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้จัดแบบตรงตัวเลยนะครับอันนี้ก็ใส่สวยๆนะครับล้อแม็กเทพๆนะครับแล้วก็ยางเงียบๆนะครับสไตล์ดุดันอันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยเท่แบบลงตัวแล้วก็ Wildtrak นะครับอันนี้ต้องบอกเลยแต่งเป็น Wildtrak แล้วเพราะสเต็ปที่แล้วเนี่ยผมเอา Everest Sport นะครับมาทำเป็นตัว Everest Wildtrak โอ้โหแต่คันนี้นะครับของแท้ Wildtrak ตรงรุ่นนะครับจัดทรงจัดสเต็ปแบบลงตัวเลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่ชอบในการตกแต่งนะครับสามารถทักหาเซลล์เอิร์นได้ขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเป็น ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า สอง สาม สาม นะครับพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์เป็น อี แอล จุด บี แซด นะครับลูกค้าท่านไหนชอบในการตกแต่งสเต็ปแบบนี้อยากได้ข้อมูลนะครับทักหาเซลล์เอิร์นเลยนะครับยินดีบริการยินดีดูแลในการตกแต่งยินดีซื้อขายรถใหม่นะครับลูกค้าท่านไหนชอบก็ทักเข้ามาเลยนะครับคลิปนี้เซลล์เอิร์นจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกับผมเซลล์เอิร์นกับช่องเอิร์นขายใหม่ในคลิปหน้าเซลล์เอิร์นมาเอาเด็ดๆมาโชว์ครับสวัสดีครับ